มาลุหลับนะคะ หมูหวานหลับ ลาเต้หลับ นินจาก็นั่งหลับค่ะ ยูริลืมตาก็จริง แต่ยูริคือง่วง อีคิวก็หลับ มีตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ แฟนต้าเนี่ยแหละค่ะ กินทั้งวันค่ะ ไม่เคยเห็นมันนอนเลย ไม่อ้อมไม่เคยเห็นมันนอนเลย น้อยครั้งมาก ที่มันจะนอน นอนหงายท้องตึ้งแป๊บเดียว มันก็ตื่นแล้ว มันไม่หลับไม่นอนดูขอบตาดีดำเป็นหมีแพนด้า <laughs> คนที่นอนมากที่สุดคือลาเต้ ลาเต้นอนเก่งมากกับหมูหวานค่ะ สองตัวเนี้ยเขาจะนอนเก่งมาก ลาเต้นี่นอนหัวทิ่มหัวตำเลยหลับแบบชนิดที่เรียกว่า หัวทิ่มหัวตำเลยอะ ลิก็มีนอนหลับบ้าง คิวก็มีหลับค่ะ ลูกเนี่ยหลับแน่นอนเนี่ย คือกระต่ายเนี่ยเขาหลับแต่เขาไม่ได้หลับตานะคะ บางตัวก็หลับตา แต่ว่าบางตัวก็ไม่หลับตา แต่หลักๆแล้วกระต่ายอ่ะจะไม่ค่อยหลับตาน้อย หูตกอ่ะ เวลามันนอนมันจะหลับตาค่ะ แต่หูตั้งมันไม่ค่อยหลับ <laughs> แม่อ้อมตัดหญ้าอยู่เนี่ย นั่งตัดอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงบ่ายไงคะ เขาก็จะนอนกระต่ายนอนกลางวันน่ะ กลางคืนเขาก็นอนมันก็ก็นอนนะ เพราะว่าพวกนี้เขาอยู่แบบสบายๆ เขาก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ไม่ตื่นตัวอะไรพวกนี้ นอนดีกว่า อากาศดี อากาศเย็นอย่างเงี้ย ไม่มีร้อนค่ะ ในห้องจะไม่มีร้อนเลย เย็นตลอด กระต่ายมันอยู่ร้อนไม่ได้ค่ะ มันเป็นฮีทสโตรกแล้วมันเสียตังค์เยอะค่ะ ต้องบอกว่าระหว่างค่าไฟกับค่ารักษาเลือกเอา ค่ารักษาครั้งหนึ่งสามสี่พัน แต่ค่าไฟทั้งเดือนน่ะ สามพันน่ะก็เลือกเอาค่ะ <laughs> ก็ต้องเลือกเอาค่าไฟค่ะ ไม่เลือกค่ารักษา เพราะค่ารักษานี่มันไม่ได้แค่สามพัน สองสามพันนี่ครั้งเดียว บางทีถึงสองถึงสามครั้งไง เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการป่วยของกระต่ายได้เป็นดีที่สุดค่ะ ที่แม่อ้อมฟัดกับ อี คิว เนี่ยแหละค่ะ มันน่ารักมาก ค่าไฟอ่ะนะ แม่อ้อมบอกเลยว่า วันเดียวกันเนี่ยแม่อ้อมเช็คนะคะ เดือน เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยววันที่ห้าเดือนหน้าค่าไฟมาเนี่ยแม่อ้อมน้ำตาร่วงแน่เลย ขึ้น สี่พัน แน่นอน เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย เอ่อ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ วันเดียวกันเนี่ย ที่แม่อ้อมเช็คเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ย มันแค่สามร้อยกว่าหน่วยนะ แต่เนี่ย เดือนนี้เนี่ย วันเดียวกันนะคะ วันเดียวกันเลยเนี่ย สี่ร้อยกว่าหน่วย ขึ้นมาอีกร้อยหน่วยอ่ะ เป็นร้อยอ่ะ คือมันใช้เยอะไงคะ เพราะว่า คือปกติห้องเนี้ยมันก็เปิดกับยี่สิบสี่อยู่แล้วอ่ะ เพราะมันปิดแค่วันละสองชั่วโมง ส่วนข้างนอกเนี่ยพี่ฝนเนี่ยก็พัดลมอ่ะ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงสลับกันก็คือกลางคืนอ่ะจะเปิดจะเปิดพัดลมธรรมดาสองตัวกลางวันก็จะเปิดไอเย็น น้องก็เหมือนกันค่ะ กลางคืนก็กลางวันก็ไอเย็น แล้วก็กลางคืนก็เป็นพัดลมธรรมดาตัวหนึ่งของน้องแต่ตัวใหญ่ แม่เนี่ยนะคะ กลางวันเนี่ยแม่แทบจะไม่ได้เปิดพัดลมเลยยกเว้นตอนที่แม่กินข้าว แล้วก็นอนก็จะขึ้นไปก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนถึงจะได้เปิด ถึงจะได้เปิดแอร์ก็ถึงเช้า นั่นแหละก็อยู่กันแค่เนี้ย ก็ อยู่คนเดียวนะคะ แต่ค่าไฟสามสี่พัน ค่าน้ำอีกอยู่คนเดียวนะคะ สามสี่ร้อย ตกลงเนี่ย เหมือนก็คือบางบ้านเนี่ยเขาอยู่กันทั้งบ้านเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่เท่าบ้านข้างบ้านแม่อ้อมเขาอยู่กันอะ ค่าไฟเขาแค่แบบพันกว่านะ ค่าน้ำก็ร้อยกว่าสองร้อยแต่แม่อ้อมมาแบบเหมือนอยู่กันทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอยู่กับสัตว์ค่ะ มันเปลืองน้ำยิ่งกว่าอยู่กับคนอีกนะเนี่ย ความแก่ของหมูหวาน คือเขากรนเสียงดังมาก เขาหลับ สิบขวบอะค่ะ วันนี้แม่อ้อมเพิ่งพาไปตัดฟันมา กินเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> รู้ว่าแม่ถ่ายขยับตัว กินเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง เขาแก่มากแล้วอะ แต่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ กินเก่งแล้วก็ ทุกอย่างอะทุกอย่างแบบดีหมดอะ ยกเว้นเรื่องนอนเนี่ยกรนเสียงดังมาก แม่อ้อมกำลังจะทำความสะอาดกรงนะ ลาเต้หลับค่ะ